โอ๊ยไม่อยากโตเลยอ่ะ
เออ
มีอะไรให้
<laughs>
มีอะไรให้ทำเยอะ
ทำไม
เออ
มากเลยอ่ะ
เออ
เหนื่อยใช่ไหมจากวันที่แบบ
มันเหนื่อยใช่ไหมมันพอ
ค่ะ
เป็นเด็กเป็นเด็กปุ๊บเรียนจบปุ๊บจะ
พอก่อน เออ
ใช่ค่ะ
มาถึงวัยแต่งงานแล้ว
เออ
ก็
ว่าย่า
อย่างเดียวที่รับผิดชอบคืองานไงค่ะ
เออ
เออ
อันนี้คือ like oh my god ยังแบบ
เออ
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 ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าดีค่ะ มีสองคนคิด
อ
อ่
ก็ช่วยช่วยกันไป
า
า
ค่ะ ช่วยช่วยกันไป เอาจริงๆ ทั้งคู่เป็นพวกโตแต่ตัวค่ะเลยแบบ
เออ
<laughs>
เลยเลยตัดสินใจอะไรยากพอสมควร
อืม ย่า
เป็นครั้งแรกที่มาวิ่งที่สุโขทัยค่ะ จริงๆ เป็นครั้งที่สามที่มาที่นี่
สาม
อะฮะอืม
ค่ะใช่ค่ะ ก็ยังรู้สึกว่าแบบ <gasps> ตึงตาตึงใจทุกครั้ง
อือ
อืม
อยู่ดีค่ะอือฮึ
ฮึ
แต่พี่แน่ พี่ย่าเลือกวิ่งในสนามที่แตกต่างกันไปเรื่อย ๆ นะแต่ละปี
ค่ะ ก็จริงๆ ถ้ามาวิ่งกับบางกอกแอร์ค่ะ มีที่ให้วิ่งเยอะมากๆแล้วในแต่ละแต่ละแต่ละสถานที่ก็จะเป็นที่ที่บางกอกแอร์เลือกว่าสวยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อืม
อืม
คือเป็นแบบ boutique series ที่ที่รู้สึกว่าทุกคนควรจะต้องมา แล้วก็เก็บให้ครบทุกเหรียญค่ะ เพราะว่าทุกที่จะมีเหรียญที่ไม่เหมือนกัน
เออ
อืม
เออ
ถ้าวิ่งกับณเดชน์คือต้องใส่หูฟังแล้วฟังคนละอย่างกันค่ะ
เออ
เพราะว่า
เออ
เออ
เคยไปวิ่งกับพี่เบเคยวิ่งกับพี่แบร์บ่อยไหมพี่ย่า
taste ไม่เหมือนกัน
หมายถึงแบบ
ไม่บ่อยค่ะ เพราะว่าเขาวิ่งแบบ full marathon หมายความว่าเขาเกินยี่สิบ
อ๋อ
โลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่ไหวเนาะ
เออ
ยังไม่ไหว
เออ
เออ
ห้าโลยังจะตายแล้วเลย
ไม่ไม่ชวนเขาลด ลดสเกลมาวิ่ง ห้า โลกับเราบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา
เออ
<chuckles>
อ้าวคือถ้าวิ่งด้วยกันโทษนะคะมันจะตีกันเหรอคะหรือว่าไง
ตีกันค่ะ
<chuckles> จริง
เออ
เพราะว่าเขาก็จะบอกให้ไปไปไปย่าก็บอกว่า
อา
อ่า
ไปสิไปไปเลย
<laughs>
เราไม่ไหวแล้ว
อยากไปไปก่อน
อ้าว
ไปเออ
เลย
ไปเลยค่ะ
ไปก่อนเลย
แล้ววันเคยเคย
เออ
น่าจะปีหน้าอ๋อมันก็ท้ายปีแล้วแบบ
อืม อืม เออ
ท้ายปีหน้าค่ะ
อา ๆ
เออโอ้ท้ายปี
ใช่ค่ะ
เออ
หน้าเลยไปปีหน้าเลย
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคือยังตกแต่งอะไรไม่เสร็จใช่ไหมลูก
เหมือนเขาเพิ่งลงซีเมนต์ค่ะ
โอ้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออได้ไปเช็คงานบ้างยังคะยา
อืม
เอ่อบางทีกลับเอ่อกลับไปหาที่มีคุณยายอยู่ที่แถวๆนั้นค่ะ ก็กลับไปบ้าง
อ่า
อืม
อ่า
แต่ว่าส่วนมากคุณแม่เป็นคนดูค่ะ
อ่า
บ้านที่เขาอยากเป็นบ้านสไตล์ไหนอะย่า พี่ย่าที่ตั้งใจทำ
Tuscan Tuscany style เลยค่ะ
อืม
อืม
ก็อยู่ในอยู่ในทอสกานาค่ะ
ทอสคานา
ก็มันก็ต้องตามสไตล์เขาค่ะ
อาทัศนะ อ
เรา
เออ
า
เราเราเราแบบทำอย่างอื่นมากไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
บอกว่าคุณคุณพ่อคุณแม่ว้าวเลยถ้าเสร็จเลยถ้าเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะชอบค่ะ น่าจะชอบค่ะ
อืม
บ้านหลังตั้งใจว่าเป็นบ้านพักอาศัย หรือว่าบ้านแบบเอาไว้ ไว้พักผ่อนชั่วครั้งชั่วคราว
ตอนตอนนี้เป็นพักตากอากาศไปก่อน
อา
ใช่ค่ะจริง
อืม
ๆ พ่อชอบพ่อชอบแถวนั้นค่ะเพื่อนพ่ออยู่เยอะค่ะ
อ๋
อ๋
ก็เลย
อ
อ enjoy พ่อ
เออก็ก็
แล้ว
enjoy สุด
ตั้งใจ
พ่อไปพ่อไปบ่อยมาก ๆแล้วมัน
อาอืม
เออ
สามชั่วโมงอะค่ะ
อะฮะ
อืม
ก็แบบ like yeah ซื้อ
Feel like a
งั้น
เลย
เออ
daddy club เนี่ยเหรอคะ
งั้น อะฮะ
yeah ก็
อา
เพื่อนเต็มเลย
เออ
เออแสดงว่าคุณพ่อเป็นคน
งั้นแสดง แสดงว่าภายในบ้านนี่ก็ต้องออกแบบเพื่อที่รองรับ อา ผู้สูงวัยพอสมควรเหมือนกันนะพี่ย่า
ค่ะชั้นเดียวค่ะ
อื
อืมแสดงคุณพ่อ
ม
อืม
ชู้ที่นี่เหรอ ญาญ่า
คะ
คุณพ่อชู้ที่นี่เองว่าอยาก อยากจะ พอมาปุ๊บแล้วถูกใจเลยอะ
พ่อ พ่อ พ่อไม่ได้บอกว่าอยากได้ที่นี่อะไรอย่างงี้แต่ว่า
อืม
อืม
พ่อไปบ่อยมากแล้ว
เออ
ย่ากับแม่ก็ไปด้วยครั้งหนึ่ง
เออ
แล้วก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ รู้สึกว่า it's so nice แบบอา
อ
อา
อากาศมันดีก็
า
อาตัดสิน
เลย
อา
เออๆซื้อดีกว่า
ใจ อา
เอออืม
ค่ะอย่างถ้าถ้าสมมติเสร็จแล้วหนูก็คือจะไปกลับหรือว่าไงเออหรือว่าหรือว่าแบบนานๆทีหรือว่าคุณพ่ออยู่นานมากกว่าเรา
ค่ะ
ไม่รู้จริง ๆ อยากไปบ่อยค่ะ แต่บ้านที่พัทยาทำเสร็จมาหลายปีไปประมาณสามครั้งเองก็เลยแบบ
อา <laughs>
<laughs> ที่นี่ก็ไม่น่าจะต่างกัน
เออ
ค่ะ ก็
เออ
<chuckles>
ถ้าถ้ามีเวลาก็จะก็จะไปอะค่ะ
ตอน ตอนนี้ถ้าตัดสินใจตอนหลังแต่งงานแล้วจะเลือกอยู่หลังไหนคะเนี่ย
เออ
หลายหลังเหลือเกิน
เออ เขาจะอยู่หลังที่มี มีพี่แบร์เนาะ
แล้วแต่ค่ะว่าแบบเอออยากไปทะเลอยากไปภูเขา
เอ อ ๆๆ อา
อ
อา
มีครบนะ
า
เออ
อะไร
อ
หลากหลายอารม
อย่างเงี้ย
า
ณ์ บ้านพี่แบร์ก็มีหลายที่ด้วย
ใช่
เออ
ใช่ค่ะนั่นก็นั่นก็ซื้อที่เก่งเหมือนกัน
เออ
อืมจริง
ค่ะ
ๆแล้วเรา
เออ
อืม
ตั้งใจจะสร้างเรือนหอเป็นของ สอง คนไหม หรือว่าจะอยู่บ้านหลังใดหลังหนึ่งใน
แบบบ้านหนูเยอะมากบ้านไทยบ้านฝรั่งบ้าน
เออ
เอ่อถ้าถ้าถึงเวลานั้นน่าจะต้องทำบ้านของตัวเอง
พัทยา
อื
กันค่ะอือฮึ
อืม
ม
อืม ก็ต้องดูที่ดูทางอีกทีหนึ่ง
นึกภาพทีหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อือฮึ
มีใครแนะนำแนะนำได้เลยนะคะ
อืม
อันนี้คือคุยกับพี่ พี่แบร์แล้วว่าจะต้องมี ท ทำบ้านกันอีกหลังหนึ่ง
ก็น่าจะต้องค่ะ
อืม
อืม
ใช่
<chuckles> ใช่
ยังไงยังไงก็ต้องค่ะใช่ๆ
ก็ก็ ก็ต้อง ต้องทำ
เออ
ใช่ค่ะยังไงก็ต้องค่ะ
ใช่ไหมอา
แต่เรื่องนี้ก็จะไม่ทะเลาะกันเนาะ
แต่ยังไง
ถ้าเรื่องบ้านเรื่องอะไร
ไม
ไม่หรอกเนาะ
่
แต่
ว่า
เขาตามใจย่าหรือยังไง?
เออ
อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าโชคดีมากๆๆๆคือ taste คล้ายๆกัน
ค่ะ
อ
อ
ค่ะ
อา
ในการแบบแบบเลือกสถาปัตยกรรม
า เออ
กรรม
อืม อา
เออ
พี่เทค
ๆ ๆอา
ใช่ค่ะแบบ
ๆ
โอเค
รสนิยมคล้ายกัน
คล้ายกัน
อา
ใช่ค่ะ
เออ
แนวไหน ๆ เรือนหอเป็นแนวไหน?
เอ่อทั้งคู่ชอบความแบบแบบ vintage พอๆกันค่ะ
อา
อืม
อือฮึ
แบบชอบแบบแบบอะไร
อ
น้อยๆแบบ
อา
แบบของน้อ
า
เรียบ
Minimal
ยใช่ๆๆค่ะ
ๆอา
งั้นแสดงว่าเรือนหอนี่ต้องหลัง
อ๋อ
มาหลังแต่งงานแล้วแหละ ต้องแต่งก่อนแล้วแหละ เพราะบ้านต้องใช้เวลาสร้างนาน
ค่ะ คือจะบอกว่าหนังเรื่องเนี้ยค่ะ The Interest ที่เพิ่งถ่ายไปอะค่ะรู้สึกว่าแบบเป็นอีกอีก
อืม
level หนึ่งของย่าค่ะ
อืม
แบบรู้สึกว่าแบบด้วยบทมันยากมากตัวละครมันห่างจากชีวิตม
อืม
อ
ากแบบแบบโอ้
อ๋อ
อืม
า
โฮแบบ
อือ
อย่างงี้
ๆ ๆ ๆ ๆ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าในในการทำงานครั้งเนี้ยเป็นอีกระดับหนึ่งของย่าค่ะ
เออ
งั้น
เออ
อันนี้คือแบบ
เหมือน challenge ตัวเองด้วยใช่ไหม
ส่วนตัวนะแบบแบบใช่ค่ะ
ฉันต้อง challenge ความ
อื
it's
ม challenge ตัวเอง
สามารถตัวเองอีกรอบหนึ่ง
so difficult like ยากมากๆมากๆมากๆแล้วรู้สึกว่าแบบมันทำให้ชีวิตย่าเปลี่ยนไปเลยค่ะ
อืม เออ อ
เออ
แบบไม่สามารถมองโลกในแง่
า
เนี่ย
เดิมอีกต่อไปแล้ว
อันนี้มันมัน
<laughs> ทำไมตัวละคร
เออ
มัน dark กว่าฟ้าจริงเหรอคะมันมันมัน
มันอยู่ใน ใน ในตัวเราแบบว่า
dark มัน กว่าฟ้า
เอ่อ
มัน
จันทร์
ถามว่าอืมย่าย่าว่าด้วยด้วยด้วยสิ่งแวดล้อมของเนื้อหนังอะ
โตกว่า มันโตกว่าตัวเองเยอะ อะฮะ
เนื้ออะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะมันจะมันจะเป็นอีกโลกหนึ่ง
อืม
ที่ที่ย่าไม่เคยต้องแบบแบบเหยียบเข้าไปเลยอะไรอย่าง
อืม
อา
เงี้ยค่ะก็ก็จะเป็นอะไรที่ใหม่มาก
อืม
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 งั้นแสดงว่าเราอินกับตัวละครตัวนี้พอสมควร
เออ
แบบว่าเหมือนชีวิตย่าเปลี่ยนไปเลย
ๆเอ่อ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่อินไม่ได้ค่ะเพราะไม่งั้นจะจะจะสื่อไม่ถึง
อืม
อา
ใช่ค่ะก็ก็เอ่อหวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
อืม อา
ปีนี้ไหมพี่ย่า
like
อา
ปลายปีใช่ไหม
ปีปลายปี
คะ?
oh no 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 no
ปีหน้า
ปีหน้าเลยเหรอ
เด็กเดียว
ได้ดูปีหน้าใช่ไหม?
ไม่แต่เขา
หรือเขาไม่ให้บอก
I have no idea
อา
I don't know
ปีหน้า
อา I don't know
เออ
ไม่รู้เลยค่ะ
โอเค
soon soon
อา Soon
แต่
soon soon
ซูนแล้วกัน
Soon Coming soon
แต่ว่าเราเพิ่งปิดกล้องอ่าไม่รู้ค่ะ
อา
เราเพิ่งปิดกล้อง
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
เห็นไหม
เห็น
<laughs>
ค่ะ
รอหลายคนเห็นหนูไปร้องคาราโอเกะด้วยกันไหมคะ
เห็น
เออ
อันนั้นอันนั้นเพิ่งปิดกล้องค่ะ
เออปิด อ๋
อ๋อหลายหลาย
อาเป็นเน้นปิด
อ
คนชมว่าเคมี
กล้อง
เรียนปิดกล้องค่ะ
ดีแฟนคลับ
อืม
เอฟซี อะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งปิดกล้องกันไปนะ
อืม เออ ร่วมงานกับไบร์ทเป็นไง
อืม
เพราะว่าเห็นว่าไบร์ทเขินมาก เข้าฉากกับญ่า อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เหรอมีเหรอ?
เขาแกล้งเหรอหรือยังไง เมาท์เขาซิ
เอ่ อย่าว่าด้วยด้วยตัวละครที่ที่ไบรท์เล่นนะคะมันยากมากแบบโอ้เขาแบกเขาต้องแบกเยอะมากๆสำหรับ
อืม
อา
เรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากๆไม่มีใคร
อืม
เออ
ในประเทศประเทศนี้เล่นได้เท่าเขาสำหรับบทเรื่องนี้แน่นอน
เอ
อ๋อ
เขาแบบเขาเล่นขอชมเลยว่าเล่นดีมาก
อ
เราฉีดยาเก่งเหมือนกันนะ
เออเราก็อวยเขาเหมือนกันนะ <laughs>
เขาลอยแล้วนะ เขาได้ยินเนี่ยเขาลอยแล้ว
<laughs> เราฉีดยา
อันนี้อันนี้ย่าพูดกับทุกคนเท่ากันบอกเหมือนกันทุกคนค่ะว่า
นะ เออ อะฮะ
เออ
เขาเล่นดีมากเขาเล่นดี
เออ
อืม
มากค่ะ